สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเมษาก็จะมาเล่นเกม Free Fire อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวละครของเป็นน้องเมษานะคะ ต่อไปน้องเมษาจะมาเล่น สี่ วี สี่ จัดอันดับค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ก็คือตอนนี้น้องเมษาคิดว่าจะทำคอนเทนต์อีกหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ แต่น้องเมษาก็ขอมาทำ Free Fire ก่อนค่ะ ต่อไป สี่ วี สี่ ก็จะเป็นผู้เล่น สี่ คนนะคะ สี่คนฝ่ายเรากับสี่คนฝ่ายศัตรูค่ะ น้องเมษาเลือกเป็น เอ็ม ห้า ร้อย กับเห็นเลเวลสาม
Song for this will be a battle cry.
มันจะมีอันนี้ อันนี้ อันนี้ค่ะ
ช่วยด้วย
สำหรับเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ
ไปตรงนั้น
อุปกรณ์เสริมก็สามารถช่วยเราได้ มันจะมีอัปโหลดเข้ามาใหม่ ไปเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นบัตรหรือเปล่าไม่รู้ชนะแล้ว
เยี่ยมเลย
ต่อมารอบสอง
My incandescent.
อันนี้ก็จะรอร้านค้าสัญชาตญาณการต่อสู้ เดี๋ยวน้องเมษาค่อยอธิบายคลิปหลังนะคะ น้องเมษาชอบเลือก จี สามหก แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดจู่โจม ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ต่อไปเริ่มกันเลยค่ะ ต่อไปเพื่อนวิ่งก็วิ่งด้วย น้องเมษามีฟลามิงโกอยู่ข้างหลังด้วยค่ะ ต่อไปเราต้องสู้ เทคนิคที่เราต้องวิ่งไปหาศัตรูก่อน
Double kill.
พอวิ่งไปเสร็จแล้วใช่ไหม พอศัตรูวิ่งสวนใช่ไหมคะ
เยี่ยมเลย
ก็ต้องรีบหลบเลยค่ะ
Behold my incandescence.
อันนี้
ของอยู่นี่
ถ้ามีใครสัญชาตญาณต่อสู้เหมือนน้องค่ะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณนะ
อันนี้ก็จะเป็นไอฟอร์ที่แบบเคลื่อนที่ พอตั้งไปแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะเคลื่อนที่ได้ค่ะ แต่อันก็เคลื่อนที่บางอันก็ไม่เคลื่อนที่ เดี๋ยวน้องเมษาให้ดูนะคะ รอก่อน อันนี้ค่ะ นี่ค่ะเคลื่อนที่ นี่ ไปต่อสู้กันก่อน อันนี้คือ skill เพลิงมายาค่ะ
skill cooldown อยู่
เนี่ยค่ะ เพลิงมายา ของน้องเมษาเอง
เยี่ยมเลย
ยังวิ่งไม่ถึงเลย ว่าแต่โชว์
เยี่ยมเลย
อันนี้คำพูดก็มีนะคะ ในโหมดนี้ก็ จะมีคำพูด
Behold my incandescent.
โหมดหมาป่าดีใจก็จะมีแต่น้องเมษาไม่ได้ให้ดู อันนี้น้องเมษาเปลี่ยนเป็นสกาแล้วกัน
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
มันสามารถอัพได้ค่ะ น้องเมษาอัพแม็กเลย ต่อไป เล่นๆ โอเค ต่อไปเราจะไปสู้กันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เราจะมาตรงนี้ นี่เป็น ที่เพิ่มความเร็วอะค่ะ เป็นของที่มีตรงนี้
First blood. Triple kill.
เย้ ชนะแล้วค่ะ โบย่าถ้าโบย่าก็จะเป็นดอกไม้อย่างนี้ค่ะ น้องเมษาตั้งเอาเอง นี่ เพื่อนๆมีคนกดไลค์ให้น้องเมษาด้วย น้องเมษา ได้คาสติน่าแล้ว
Taste your destiny under the scorching sun.
ต่อไป ก็คือมันจะมีอันใหม่เพิ่มเข้ามาค่ะ ก็คือเดี๋ยวน้องเมษาจะให้ดูตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกอะไรก็ได้ อันนี้คือนักล่า อันนี้คือนักสำรวจ อันนี้คือช่างกล อันนี้คือผู้พิทักษ์ ส่วนอันนี้ก็คือสมดุล สมดุลจะได้รับเอฟเฟกต์กล่อง supply รับไอเทมพิเศษ เมื่อเริ่มแต่ละรอบ เช่นคาตานะ ไอไอเทมฟื้นฟูและอาวุธเปล่า อาวุธป่าค่ะ แล้วก็จะปลดล็อกซูเปอร์แมนและคาตานะฟรีในร้านค้า สี่ วี สี่ แล้วก็จะปลดล็อกเกราะเลเวล สี่ ในร้านค้า สี่ วี สี่ ต่อไปผู้พิทักษ์ก็จะเมื่อเริ่มเกมได้รับกองไฟ สอง กอง ซึ่งจะฟื้นฟู ห้า เอช พี และ ยี่สิบ อี พี ทุกวินาที สูงสุด สิบ วินาที ให้คุณและเพื่อนร่วมทีมในบริเวณ ผลก่อของกองไฟ ภัยไฟไม่ซ้อนกันไม่ซ้อนทับค่ะ ต่อไปมันก็จะปลดล็อกปืนฮิวและ buff ฟื้นฟู อี พี ฟรีในร้านค้าด้วยค่ะ ร้านค้า สี่ วี สี่ นะคะ แต่แล้วก็มันก็จะปลดล็อก buff แปลง อี พี รวดเร็วในร้านค้า สี่ วี สี่ มาดูฝั่งของช่างกลบ้างค่ะ รับเอฟเฟกต์กระเป๋าทำให้คุณสามารถ จุ ice wall เพิ่มอีก สอง อันและให้ ice wall หนึ่งอันทุกๆรอบ นักสำรวจ รับเอฟเฟกต์สแกน ก็คือสแกน เพื่อค้นหาศัตรูทั้งหมด เมื่อมีการล้มครั้งแรก เพื่อนหรือศัตรูในบริเวณนั้นน่ะ ต่อไปปลดล็อก ยู เอ วี Light และเครื่องรบกวนสัญญาณในร้านค้า สี่ วี สี่ สแกนและป้องกันไม่ให้ถูกสแกน ปลดล็อก Help ยู เอ วี Light ในร้านค้า สี่ วี สี่ ใช้เพิ่ม ใช้ใช้เพื่อเพิ่ม เอช พี ให้กับเพื่อนในทีม ในในระยะที่สแกนนะคะ ส่วนอย่างแรกก็คือของน้องเมษาเองเนี่ยค่ะ มันก็คือจะช่วยรับเอฟเฟกต์กล่องชุดเกราะเพื่อเมื่อเริ่มแต่ละรอบฟื้นฟูความทนทานของเกราะและหมวก และได้รับไอเทมพิเศษเช่นเกราะแผ่นเหล็กสองชั้น เสริมหมวก และเกราะเสริม เอช พี แล้วก็ปลดล็อก Super Energizer Energizer เออค่ะ และไอซ์ไอซ์กันในร้านค้า ซี วี ซี ก็คืออยู่ในร้านค้า ซี วี ซี ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ ต่อไปก็จะปลดล็อก buff เพิ่มความเร็วในร้านค้า ซี วี ซี นี่ค่ะ อุปกรณ์เสริมอันนี้มันก็จะเป็นปกติใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันมีสัญชาตญาณต่อสู้อันใหม่ค่ะ ก็เลยมันจะไม่สามารถเลือกอันนี้อะไรได้เลย ก็คือต้องเลือกสัญชาตญาณต่อสู้อะไรก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วน้องเมษาก็จะมาโชว์ท่าค่ะ น้องเมษาในท่านี้ ท่านี้ ได้รับจากฤดูหนาวค่ะ ท่านี้ไม่รู้ได้มาตอนไหนเหมือนกันค่ะ แล้วก็ท่าตบมือก็คือแรงอันนี้ ถ้าเราได้ใช่ไหมก็จะได้รับท่าตบมือ เอ๊ะแรงอันนี้หรือว่าแรงนี้น้องเมษาขอดูก่อนค่ะ ของเต็มก็มี อ๋อน่าจะแรงสี่วีสี่ละค่ะ สี่วีสี่ ที่ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ใช่ไหมคะ ก็กด subscribe และกดไลค์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องเมษาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ตบมือให้เลย เย่ๆ พบกันคลิปใหม่นะคะ